หลายคนนะครับที่ไม่เห็นด้วย ก็เห็นต่างแต่ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเห็นต่างแล้วคุณต้องยอมรับว่าถ้าหากคุณไปด่าไปจาบจ้วงประมุขของประเทศ ไปจาบจ้วงบุคคลที่พี่น้องคนไทยเคารพสักการะ คุณก็จะมีความผิดตามกฎหมาย กับอากาศก็ดีวันนี้ผมทนายบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญามณีโชติก็ออกมาพูดมาคุยกับพี่น้องประชาชน หลายคนไม่เข้าใจว่าคนไทยกับประชาธิปไตยนั้น คือรูปแบบไหนอย่างไรหลายคนออกมาเรียกร้องสิทธิทางการเมืองออกมาเรียกร้อง ความเป็นเสรีภาพ และก็หน้าที่ของประชาชน แน่นอนครับหลายคนอาจสับสนหลายคนอาจเข้าใจและหลายคนอาจจะไม่รู้เรื่องอะไรเลย เขาพาไปทำอะไรก็ไป เขาพา เรียกร้องอะไรก็ไป ย้อนไป2 ทศวรรษที่ผ่านมา15 ปีถึง20 ปี มีเกิด การเรียกร้องมีการเรียกร้องครั้งยิ่งใหญ่ ถ้าหากจำไม่ผิดนะครับ30 ปีที่แล้วนะครับที่มีการเดินขบวนของนักศึกษา ที่ออกไปเรียกร้อง เพื่อให้มีการเปลี่ยนแปลง ทางการเมืองแน่นอนครับการเรียกร้องสิทธิทางการเมืองนั้นรัฐธรรมนูญ ให้อำนาจและก็ให้สิทธิ์กับประชาชนไว้ แต่ต้องอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ บ้านเมืองเรานั้นมีการปฏิวัติ เมื่อ 2475 ปีพุทธศักราช 2475 มีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง จากที่ประเทศไทยปกครองในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราช มาเปลี่ยนเป็นระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข วันนี้เรามีประชาธิปไตย เรามีการเลือกตั้ง เรานำรูปแบบของการปกครอง ทั้งเป็นเสรีประชาธิปไตยและประธานาธิบดี มาใช้แบบผสมผสาน แต่ยังไงก็ตามเราก็ยัง มีกษัตริย์เป็นประมุขของประเทศ ดังนั้นพี่น้องประชาชนต้องเข้าใจหลัก วันนี้เรามาเรียกร้องสิทธิเสรีภาพเรียกร้องประชาธิปไตย ถ้าหากมีประชาธิปไตยเต็มใบ พี่น้องประชาชนจะอยู่ดีกินดี การที่ เรามีสถาบัน ซึ่งเป็นสถาบันหลัก ของชาตินั่นก็คือสถาบันพระมหากษัตริย์ ก็ถือว่า มีความเป็นมายาวนานอยู่กับสังคมไทยหลายคนไม่เข้าใจนะครับ หลายคนบอกว่าวันนี้เราต้องไปเรียกร้องประชาธิปไตย ผมถึงพูดเสมอว่าถ้าหากไม่เข้าใจแล้วจะหลงประเด็น และจะถูกหลอก ให้ไปเรียกร้องประชาธิปไตย เรามีประชาธิปไตยในรูปแบบของประเทศเรา เราไม่ได้ให้ประชาธิปไตยกับประชาชนในรูปแบบของอเมริกาหรืออังกฤษ หรือว่าประเทศอื่นๆ เห็นไหมฮะ เราปกครองในรูปแบบของประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ประมุขของประเทศคือกษัตริย์ ประมุขประเทศไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง แต่มาจากการสืบสันติวงศ์ของกษัตริย์ กษัตริย์ของประเทศไทยนั้นมีความเป็นมาเป็นพันๆปี นะฮะ เราต้องเข้าใจหลัก ถ้าเราไม่เข้าใจหลักแน่นอนครับวันนี้เราก็หลงประเด็น เมื่อหลงประเด็นแล้วก็ทำให้เรานั้น เดินตามหรือคล้อยตาม คนที่สร้างวาทกรรมต้องการปฏิวัติ การเปลี่ยนแปลง การปกครอง ทำไมต้องพูดครับ เพราะเราเคยเปลี่ยนแปลงการปกครองมาแล้วย้อนไปนะครับ2475เราไม่ได้ปกครองในรูปแบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นมุข ถ้าพี่น้องจำได้นะครับคนที่ศึกษาประวัติศาสตร์ ในรัชกาลที่7ได้ทรงสละราชสมบัติ จากการ นะครับปฏิวัติ การเปลี่ยนแปลง การปกครอง ปฏิวัติการปกครองปฏิรูปปกครองก็คือคณะราษฎร จากระบอบที่กษัตริย์ ดูแลจัดการประเทศไทย มาเป็นรูปแบบของประชาธิปไตยที่มีกษัตริย์ทรงเป็นประมุข ให้มีตัวแทนของพี่น้องประชาชนที่มาจากการเลือกตั้ง นี่คือหลัก วันนี้เราเดินมานะฮะ2564แน่นอนครับ เราเดินมาเนี่ย80 ปี นะครับ90 ปีแล้ววันนี้เราเดินมานะครับ2475นะ ก็มาจะ90 ปีแล้ว เรามีกษัตริย์เป็นสถาบันหลักในการที่จะ เป็นที่เคารพสักการะไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับการเมือง การเมืองก็ให้ประชาชนนั้นเลือกตั้งตัวแทน เข้ามาทำหน้าที่ จึงมีสภาผู้แทนราษฎรครับ จึงกำหนดให้มีรัฐธรรมนูญนั่นก็คือกฎหมายสูงสุดของประเทศ บ้านเรานี่มีการ ร่างรัฐธรรมนูญฉบับแรกเนี่ย2475ฉบับชั่วคราวนะครับ หลังจากนั้นก็มีการเปลี่ยนแปลงเรื่อยมาจนถึงฉบับปัจจุบัน นะที่ ฉบับที่20ก็ให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการลงประชามติว่าจะเอาแบบไหนอย่างไรนะฮะนั่นคือให้ประชาชน นะครับเป็นผู้ ออก หรือวางข้อกำหนด ในการที่จะบริหารราชการแผ่นดินแต่ในหมวดของมหากษัตริย์นั้นก็อยู่เป็นที่ เคารพสักการะคือเป็นจอมทัพไทยก็ยังคงอยู่เป็นประมุขของประเทศไทย นี่คือเราวางหลักมา ตั้ง90 ปีแล้ว วันนี้เรามาเรียกร้องผมถึงบอกว่าเราไม่ได้ปกครองในรูปแบบ ประชาธิปไตยเต็มใบ หลายคนอาจจะเถียงผมประเทศไทยปกครองประชาธิปไตยใช่ เราปกครองประชาธิปไตยรูปแบบของมีกษัตริย์เป็นประมุข เห็นไหมฮะ ดังนั้น เราต้องเข้าใจหลักถ้าเข้าใจหลักแล้วเราก็ วางกษัตริย์ หรือสถาบันนี้อยู่เหนือการปกครอง อยู่เหนือการเมืองไม่ควรไปยุ่ง เมื่อเราไม่ยุ่งก็เป็นหน้าที่ของประชาชนเนี่ย นะ ก็มาทำอะไรครับแต่งตั้งตัวแทนเลือกตั้งตัวแทนเข้าไปทำหน้าที่ ตรงนี้แหละครับ เราก็มีสภาผู้แทนราษฎร ดังบางช่วงบางสมัยที่มีรัฐธรรมนูญให้สวสมาชิกวุฒิสภามาจากการเลือกตั้ง มันก็เกิดการถกเถียงมีการล็อกสเปค มีสภาผัวเมีย นะคนหนึ่งลงสสได้เป็นสสในเขตเลือกตั้งนั้น ในจังหวัดนั้นจะเลือกตั้งวุฒิสภาก็ให้ สามีลงสสแล้วก็ให้สวนะครับ ให้สวมาจากเมียตัวเองก็เป็นสภาผัวเมียเห็นไหมฮะมันก็เกิดการถกเถียงกัน แล้วก็มีการแก้รัฐธรรมนูญมาถึงฉบับปัจจุบันสวมาจากการแต่งตั้ง จากการคัดเลือกการสรรหา นี่ก็มีความเป็นมายาวนานกับการเมืองไทย หลายคนว่าวันนี้ทำไมผมไม่อยู่ที่สว่างสว่างพอดีทำงานเสร็จก็เลยออกมานั่งอยู่ริม สระน้ำนะฮะดูบรรยากาศก็มาเล่าเรื่องการปกครองให้พี่น้องฟัง ผมไม่ได้มีความรู้มากมายแต่มีความเข้าใจรูปแบบของการปกครอง ถ้าพี่น้องเข้าใจรูปแบบการปกครองแล้วพี่น้องจะไม่ทุกข์ วันนี้เราอยู่ในสังคมการเมืองไทยถ้าเราเข้าใจแล้วเราก็จะมี ความเข้าใจในรูปแบบการปกครองแล้วเราจะไม่ทุกข์ มันเป็นการแข่งแย่ง อำนาจ ของคณะบุคคล ที่เรียกว่าตัวแทนประชาชนนี้ครับ วันนี้สส500 คนมาจากการเลือกตั้งประชาชน ก็ มาแสวงหาอำนาจ เพื่อที่จะเข้าไปดูแลผลประโยชน์ ก็แข่งแย่งกัน นะฮะในการที่จะครอบงำครอบครองในการบริหารจัดการเงินงบประมาณ แผ่นดินของพี่น้องประชาชนทุกคนที่ เสียเข้าไปเป็นภาษีพี่น้องประชาชน มันเป็นหลักที่มีการปฏิบัติกันมายาวนาน บางช่วงบางสมัย นะพี่น้องเลือกประชาชนรักคนโน้นรักคนนี้รักมากเลือกไปแล้วไปเป็นนายกเป็นคณะบริหารแล้วพวกนี้ก็โกงกิน เมื่อเกิดการโกงกินนะครับ คอร์รัปชันทุจริตคอร์รัปชันก็เกิดการอะไรครับ เกิดให้ ทหาร นะฮะซึ่งเป็นข้าราชการของแผ่นดินเนี่ยปฏิวัติยึดอำนาจ ถ้าหากใช้คำว่าปฏิวัติไม่ถูกครับต้องบอกว่ายึดอำนาจรัฐประหารยึดอำนาจปฏิวัติมันต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดการปฏิรูป ที่ผ่านมาวันที่22พฤษภาคม2557ลุงตู่ใช้วิธียึดอำนาจ ยึดอำนาจ ประชาชน ทำไมได้บอกว่ายึดอำนาจประชาชนประชาชนได้มอบอำนาจให้กับนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร และก็สสในสภา บริหารราชการแผ่นดินมีคณะรัฐบาลแต่สุดท้ายเกิดการทุจริตคอร์รัปชัน เชิงนโยบาย G2G มีการขายข้าวมีการ ทุจริตในวงราชการการเมืองและก็ข้าราชการประจำ ก็ทำให้ประเทศนั้นเกิดความเสียหายทหารก็ใช้อำนาจทางการทหารมียุทโธอุปกรณ์นะครับมีปืนในมือยึดอำนาจ และมันเกี่ยวกับกษัตริย์ไหมกษัตริย์ก็ไม่รู้เรื่องครับเป็นเรื่องของประชาชนและองค์กรทางการเมืองขัดแย้งกันเอง ก็ยึดอำนาจก็มาถึงวันนี้ลุงตู่ก็ร่างรัฐธรรมนูญเสร็จแล้วก็ให้พี่น้องประชาชนเลือกนะครับ ก็มาสู่ การเลือกตั้งวันที่ 24 มีนา 2562 จริงๆถ้าย้อนกลับไปหลายยุคหลายสมัยมันก็มีการแข่งแย่งอำนาจกันมาพอสมควร ดังนั้นพี่น้องประชาชนต้องเข้าใจหลักผมพูดเสมอว่า สิ่งที่พี่น้องประชาชนจะเข้าใจได้นั้นพี่น้องต้องยอมรับความจริง และก็เมื่อรู้ความจริงแล้วต้องทำใจ คำว่าทำว่าทำใจครับ ทำใจยอมรับความจริงว่าประเทศไทยนั้นไม่ได้ปกครองในรูปแบบประชาธิปไตยเต็มใบ ไม่ใช่ประชาธิปไตยเต็มใบนะครับ เราปกครองในรูปแบบของราชาธิปไตย เรามีประชาธิปไตย แต่เรามีราชาเป็นประมุขของประเทศ พระราชาไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับการเมือง แต่พระราชาให้อำนาจประชาชนนั้น คัดเลือกด้วยการแต่งตั้งก็ไม่ใช่เลือกตั้งตัวแทนของประชาชนเองเข้ามาบริหารราชการมีสภาผู้แทนราษฎรนะฮะมี สมาชิกวุฒิสภานั่นคือเป็นหน้าที่ของประชาชนที่จะต้องคัดสรร เลือกตั้งตัวแทนของตัวเองเข้ามาทำหน้าที่ ตรงนี้แหละครับ มันก็เป็นกรณีที่หลายคนนะฮะอยากเปลี่ยนแปลง หลายคนอยากล้มเจ้าหลายคนอยากเปลี่ยนแปลงการปกครอง จะไม่ให้มีระบอบกษัตริย์ อยู่ในประเทศไทย ต้องยอมรับความจริงนะครับว่าปัจจุบันทั่วโลกนั้นมี200กว่าประเทศนั้น ประเทศที่ยังปกครองในรูปแบบที่มีกษัตริย์เป็นประมุขเหลือไม่กี่ประเทศ ประเทศไทยถือว่าเป็นประเทศต้นๆของโลก ที่มีการพัฒนาและก้าวไกล และก็สถาบันนี้เป็นที่พึ่งของคนไทยและก็คนไทยเหนียวแน่นในการจงรักภักดีต่อสถาบันถือว่าเป็นต้นๆของโลกเลย วันนี้สถาบันกษัตริย์นั้นเป็นที่ยอมรับของคนไทยและเป็นที่เคารพสักการะเนื่องจากว่า สถาบันกษัตริย์นั้นได้พัฒนาประเทศ ให้รุดหน้า และก็มีการเปลี่ยนแปลงความเป็นอยู่ นะโดยกษัตริย์โดยสถาบันกษัตริย์นั้นนำความเจริญเข้ามาสู่ประเทศ ถ้าย้อนกลับไป 80 ปี นะที่แล้ว นับแต่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ขึ้นครองราชย์ มีสิ่งดีๆมากมายครับ นะเข้ามาประเทศไทย วันนี้ถ้าหากเรามีจิตสำนึกในบุญคุณมหากรุณาธิคุณของกษัตริย์เราต้องยอมรับความจริงว่าประเทศชาติบ้านเมืองประเทศไทยนั้นเจริญรุ่งเรืองเพราะสถาบันนะครับ นักการเมืองเนี่ยตัวร้ายเลยครับ นะนักการเมืองนี่มีแต่โกงกิน นะฮะหาหนทางที่จะคอร์รัปชันหาหนทางสร้างความร่ำรวยให้กับตัวเองและพวกพ้องแต่กษัตริย์พยายามที่จะปกป้องประชาชน เพราะประชาชนทุกคนเป็นประชาชนของพระองค์ใครจะเกลียดพระองค์ก็ตาม สถาบันไม่มีสิทธิ์เกลียดประชาชนมีแต่ให้ความรัก นะฮะ ถึงแม้ประชาชนจะด่าพระองค์ท่านพระองค์ท่านก็ต้องยอมรับ น้อมรับเพราะพระองค์ท่านอยู่เหนือความขัดแย้ง ไม่ต้องการมาขัดแย้งกับประชาชนไม่ต้องการขัดแย้ง กับองค์กรทางการเมือง พระองค์ท่านอยู่ในสถานะเป็นที่เคารพสักการะเทิดทูนของคนไทย ดังนั้นพี่น้องครับวันนี้ถ้าเราเข้าใจหลักการปกครองแล้วเราไม่ทุกข์นะครับผมมีความสุข ผมสำนึกในมหากรุณาธิคุณที่มีบรรพบุรุษ มีกษัตริย์ออกมารบบ้านผมเนี่ยพระนเรศวรก็เคยมา ศรีเกตนะครับ ออกรบ นะสู้ข้าศึกมันมีสิ่งต่างๆมากมายแต่ละภาค แต่ละพื้นที่ มีวีรกรรมมีวีรบุรุษมีทหารดังนั้นสิ่งที่พี่น้องวันนี้จะมีความสุขได้นั้นก็คือการเข้าใจกับรูปแบบการปกครอง ส่วนคนที่ไม่เข้าใจหรือเข้าใจแล้วแต่ต้องการเปลี่ยนแปลงมีครับ ผมถึงบอกว่ามันมีองค์กรของโลกองค์กรหนึ่งที่ต้องการทำลาย รูปแบบหรือระบบกษัตริย์ ไม่ให้มีการปกครองรูปแบบกษัตริย์ในประเทศนั้นๆ เขามีทุนมหาศาลแทรกแซงอำนาจอธิปไตยของประเทศนั้นๆในรูปแบบการให้ทุนเข้ามาเป็นสายลับและตั้งกองกำลังขึ้นมานะฮะป้อนความคิด และก็นำความคิดที่ไม่ถูกต้อง ต้องการล้มล้างสถาบันพระกษัตริย์เข้ามาประเทศไทยมีครับเรื่องนี้มีจริงฮะมีอยู่จริงด้วย กลุ่มพวกนี้เขามีเงินทุนมหาศาลนะ ผมบอกเลยว่าเงินทุนมหาศาลและเขาพยายามที่จะสร้างคนไทยที่เห็นแก่ได้ และไม่ต้องการที่จะอยู่ภายใต้การปกครองรูปแบบกษัตริย์ อยากเป็นเสรีประชาธิปไตยอยากเป็นรูปแบบประธานาธิบดี ว่าคนที่จะมาปกครองบ้านเมืองต้องมาจากการเลือกตั้งของประชาชนเหมือนกับอเมริกา จะนำรูปแบบประธานาธิบดีมาใช้กลุ่มคนพวกนี้มีอยู่จริง และก็ ยังคงอยู่ในสังคมไทยทุกหมู่บ้านทุกตำบลทุกอำเภอทุกจังหวัดเขาแฝงตัวครับ เขาแฝงตัวอยู่ทุกแห่งหนตำบล เพียงแต่เขาไม่ปรากฏตัวแต่เขาจะ มีสายสัมพันธ์กับหัวหน้าทีมระดับอำเภอจังหวัดและระดับประเทศ เขาเคลื่อนไหวมวลชน และพยายามให้ร้ายสถาบัน และถ้าหากใครเห็นต่างพวกนี้เขาก็จะ รวบรวมไพร่พลผู้คนออกมาต่อต้านอย่างผมเนี่ยมีความจงรักภักดีต่อชาติบ้านเมือง ต่อสถาบันกษัตริย์ คนที่ อยู่ในองค์กรลับพวกนี้ที่ต้องการล้มล้างสถาบันเขาก็จะเกลียดผม จะด่าผมไม่มาค้าขายบางคนนี่ครับผมเปิดร้านค้าผมเป็นทนายความเขาไม่จ้างเลยนะผมรู้แต่เราพูดไม่ได้ เพราะกลุ่มคนพวกนี้เขาไม่ยอมรับระบบกษัตริย์ เราห้ามเขาไม่ได้แต่วันนี้ถ้าเราจะมีความสุขได้เราต้องอยู่อย่างเข้าใจ นะฮะ อยู่ให้เป็นเย็นให้พอ เรารอความหวังอะไรครับการเปลี่ยนแปลงนั้นมันเปลี่ยนแปลงไปตาม สิ่งที่ ดีแน่นอนครับหลายคนบอกว่าประเทศไทยจะมีโอกาสเปลี่ยนแปลงรูปแบบการปกครองไหมในอนาคตอะไรก็เกิดขึ้นได้แต่วันนี้เรายังเคารพสักการะสถาบันกษัตริย์เราเห็นว่ารูปแบบการปกครองของสถาบันกษัตริย์ที่เป็นประมุขของประเทศนั้นยังทำให้พี่น้องประชาชนอยู่ดีกินดีมีที่พึ่งทางใจ และก็ หลายคนนะครับที่ไม่เห็นด้วย ก็เห็นต่างแต่ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเห็นต่างแล้วคุณต้องยอมรับว่าถ้าหากคุณไปด่าไปจาบจ้วงประมุขของประเทศ ไปจาบจ้วงบุคคลที่พี่น้องคนไทยเคารพสักการะ คุณก็จะมีความผิดตามกฎหมาย วันนี้ที่ผมพูดไปคลิปช่วงเย็นก็คือกรณีที่แกนนำปลดแอก แกนนำคณะราษฎร ที่มีการปราศัยมีการเคลื่อนไหวและก็มีการจาบจ้วงสถาบันก็มีการ ดำเนินคดีและก็ถูกศาลมีหมายขังในกรณีที่อัยการสั่งฟ้องบางคนเป็นทนายความก็ติดเชื้อโควิด นะ19ก็อยู่ระหว่างการรักษาตัวแต่วันนี้ที่ผมออกมาพูดอยากให้พี่น้องประชาชนกลับไปย้อนดู50 ปี 60 ปี 70 ปี 80 ปีที่แล้วเราอยู่อย่างไร และให้พี่น้องเข้าใจหลักว่าวันนี้เราอยู่ในภาคประชาชน การที่ประชาชนจะเข้าสู่องค์กรทางการเมืองได้เราก็ต้องสร้างความดี เราต้องมีองค์ความรู้และสร้างความดีให้เป็นที่ประจักษ์ กับพี่น้องประชาชนด้วยกัน และก็ขออาสาเป็นตัวแทนโดยการลงสมัครรับตั้ง ถ้าหากอยู่ในท้องถิ่นอยากเป็นผู้บริหารท้องถิ่นก็ลงสมัครนายกอบต.นะฮะแต่ถ้าหากเข้าสู่การเมืองระดับชาติอยากลงสสคุณก็ต้องสร้างคุณงามความดี และก็ทำให้พี่น้องประชาชนในเขตเลือกตั้งนั้นๆยอมรับคุณให้ได้ว่าคุณเป็นคนดี และเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถพร้อมที่เสียสละ ที่จะทำหน้าที่เป็นตัวแทนพี่น้องประชาชน คุณก็จะได้รับการเลือกตั้ง ก็เข้าสู่องค์กรทางการเมืองไปทำหน้าที่เป็นสสถ้าหากอยู่ในพรรคที่มีเสียงเกินกึ่งหนึ่งหรือมีเสียงมากรวบรวมเสียงได้มากก็เป็นฝ่ายบริหารเป็นเสนาบดีเป็นรัฐมนตรีนะถ้าหาก บารมีสูงส่งก็เป็นนายกรัฐมนตรีนั่นคือหลักอยู่แล้ว กษัตริย์ไม่ได้มายุ่งเกี่ยวกับการเมืองวันนี้พี่น้องครับเราต้องเข้าใจหลักและเราอย่าไป เรียกร้องประชาธิปไตยประชาธิปไตยมันมีรูปอยู่แล้วประเทศไทยนะมันเป็นรูปแบบของประเทศไทย เราจะไปอ้างไปอิงประเทศอื่น นะฮะถ้าหากเราไปอ้างอิงประเทศอื่นมันก็เป็นของประเทศอื่นประเทศไทยมีรูปแบบการปกครองของประเทศไทย ไม่เหมือนใครและไม่ต้องการให้ใครเหมือนเห็นไหมครับวันนี้เราตื่นเช้าขึ้นมาก็ทำหน้าที่ตัวเอง อยู่ในสถานการณ์โควิดเราก็ป้องกันตัวเองนะผมก็มีความสุข ที่ออกมาพูดวันนี้หลายคนบอกว่าผมเพ้อฝันหรือบ้าหรือเปล่าทำไมพูดย้ำไปย้ำมาว่ารูปแบบการปกครองประเทศไทยนั้นมีกลไกสำคัญอยู่3ประการ1ประชาชน2กษัตริย์3องค์กรทางการเมืองทำไมพูดซ้ำซากเพราะพูดให้พี่น้องประชาชนเข้าใจหลัก เมื่อเข้าใจหลักแล้วเรายึดมั่นในหลักและเราจะไม่ทุกข์ เราดำเนินกิจกรรมทางการเมืองเราก็ยอมรับความจริง เราเทิดทูนสถาบัน นะเราก็ทำอะไรก็ตาม สิ่งที่น้องประชาชนอยากได้ ให้ดีนั่นก็คือการมีอยู่ กินดีอยู่ดีมีความเป็นอยู่ชีวิตที่ดีขึ้น ความพอเพียงเท่านั้นพี่น้องครับถ้าหากพี่น้องไม่รู้จักพอเพียง ความเพียงพอก็จะไม่เกิดถ้าพี่น้องบอกว่าวันนี้มีล้านหนึ่งแล้วจะได้2 ล้านได้5 ล้าน10 ล้านเราไม่มีลิมิตในชีวิตเราก็ไม่รู้จักคำว่าพอเพียงแต่ถ้าหากเราพอเพียงพอ วันนี้ฉันมีเงินฝากอยู่3 ล้านฉันพอแล้วฉันก็จบฉันก็ไม่ดิ้นรนต่อ สิ่งที่สำคัญที่สุดวันนี้พี่น้องประชาชนครับเราคนไทยด้วยกัน มีสิทธิ์และก็ที่จะเห็นต่างทางความคิดแต่เราเห็นต่างทางความคิดเราจะไม่โทษกันไม่ด่ากัน แต่สิ่งที่ผมออกมาพูด ถ้าหากมันเกินเลยไปกระทบสถาบันหลักของชาติ กระทบต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ผมก็ต้องออกมาปกป้อง พี่น้องครับวันนี้ออกมาพูดมาคุยรูปแบบการปกครองคนไทยกับการเมืองไทยอยู่อย่างไรถึงจะมีความสุขนั่นคือเข้าใจหลักการปกครอง และเราทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดการเมืองเป็นเรื่องของอำนาจ นักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจและอำนาจที่ยิ่งใหญ่คืออำนาจปกครองบ้านเมือง เพราะมีผลประโยชน์รองรับดังนั้นเราจะเลือกพรรคการเมืองหรือนักการเมืองดูให้ดี ดูคนดูที่การกระทำและก็การพูดการจาในภาวะที่เกิดวิกฤตของชาติว่าคนไหนควรเป็นผู้นำ เราดูครับเรามีสิทธิ์เลือกนะฮะถ้าหากเราไปดูคนที่กระเลียกระลาดเอามาเป็นนายกเราก็ได้นายกกระเลียกระลาดแต่ถ้าเลือกคนดีมีความรู้ความสามารถเราก็ได้คนดีมาปกครองบ้านเมืองวันนี้ผมทนายบุญถาวรปัญญาสิทธิ์ในฐานะทนายความ นักกฎหมายมหาชนและนักการเมืองที่ดำรงตำแหน่งเป็นผู้เชี่ยวชาญสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรวันนี้ก็ขอให้พี่น้องทุกคนอยู่ดีมีแหงสวัสดีครับ
ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว แผ่นดินของเรานั้นมีแต่ความสุขใจ พระบารมี ที่แสนยิ่งใหญ่ หล่อล้อมรวมใจ ให้ไทยเป็นหนึ่งเดียวกัน องค์พระราชา ที่ฟ้ากำหนด ทรงโปรดเมตตาให้ปวงประชา อุ่นใจ เมื่อถึงเวลา ที่ฟ้าตั้งใจ พวกเราชาวไทยพร้อมใจถวายพระพร มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีของแผ่นดิน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีคู่แผ่นดิน ศรีกรุงรัตนโกสินทร์ถิ่นเจริญ องค์พระราชา มหาวชิราลงกรณ์ ท่านทรงอาทรให้ลูกหลานไทยปลอดภัยร่มเย็น พระบารมี สาสีงามเด่น เพราะท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีของแผ่นดิน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีคู่แผ่นดิน ศรีกรุงรัตนโกสินทร์ถิ่นเจริญ องค์พระราชา มหาวชิราลงกรณ์ ท่านทรงอาทรให้ลูกหลานไทยปลอดภัยร่มเย็น พระบารมี สาสีงามเด่น เพราะท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทาง สว่างกลางไทย
ทรงพระเจริญ